อืม
ชึบ
เรียนสอนพ่อเล่นเกมอะไรอ่ะ
ลอง เล่นเกม
ให้เล่นเกมอะไรอ่ะ
เล่นเกมเด็ก3 ขวบ
โอ้เด็ก3 ขวบเลยเหรอ
ใช่
ก่อนนอนเนี่ยเหรอ
ใช่
ทำอะไรนี่ทำอะไร
สี แล้วสิงจะทำทะเลมันสเปรย์ก็มี
อืม
แต่สิงจะเอา
อืม ลองดูสิอ่ะ
สี เดี๋ยวนะ สิงจะเอาอ๋อ
อันนี้วาดรูปเป็นอะไรก็ได้เหรอออมสิน
วาดรูปอะไรก็ได้
เหรอ
ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่า อ๋อเนี่ยออกอะสเปรย์
อืม ออมสินวาดเป็นรูปอะไร
หนูจะคิดเป็นทะเลมา
อืม
ไม่วาดเขาภูเขาดีกว่าเขาปิจากูด
อืม อ้าวลบก็ได้เหรอ
ลบได้ ถ้าจะระบายสีก็กดตรงนี้หนูจะเอาสีไม้
อืม อันนี้คือเขาคิชฌกูฏเหรอ
เอาสิ่งจะทำทะเลที่เขาปิจากูด
อืมที่เราไปกันมานะ
ใช่อันนี้คือทราย
อือหือเมื่อไหร่เขาอ่ะ
แล้วจะเติมสีเขียว
อันนี้คืออะไรสีเขียวนี่วาดเป็นอะไร ภูเขาเหรอ
ภูเขา
อ๋อ
จะเรา
ตังมีเล่น YouTube ไม่สนใจใครเลยดูดิเนี่ย ตังหา
ตังกา
อืมไม่สนใจใครเลยเนี่ย ออมสินยังไงต่ออ่ะ
แล้วก็เติมสีเข้าไป
สีเหลืองคืออะไร
สีเหลืองพระอาทิตย์
อ๋อเหลืองวันอาทิตย์
แล้วก็นี่คืออะไรอ๋อภาพปั๊ม
อืมลองดิ
อ๋อ ลบยังไงอันนี้จะกดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อเนี่ย
อ๋อแล้วลบสี น้ำตาลไปด้วยก็ได้เหรอ
ใช่ แต่สิ่ง อยากจะได้ มันมีอะไรบ้างที่เขาปิจากุอ๋อรอยเท้า
อืม รอยเท้าอะไรอ่ะ
ออมสินเห็นว่า
<laughs> รอยเท้ามันถึงเป็นรอยอย่างนี้เหรอเนี่ย
ไม่ออมสินเห็นเลขอะไรไม่รู้อยู่
ฮะ หรือว่าสมมุติ
ออมสินเห็นเลขอะไรไม่รู้อยู่บนพื้นเขาปิจากุออมสินก็เลยเปลี่ยนเป็นรอยเท้า
อ๋อเลขอะไรหน่อยลองบอกสิเผื่อใบ้หวย คนดูหน่อย
จำไม่ได้ออมสินจำได้แค่ข้างหน้าเป็นเลข2
อ๋อ อ๋อ อ๋อนี่เลขสองนะงวดนี้ <laughs> นี่วาดเสร็จยังเนี่ยแล้วมีตัวอะไรด้วยนั่นตัวอะไรเนี่ย
ยัง นก แล้วก็มีเขาปุ๊บพีระมิด
อืม
ต้นกระบองเพชร
อืม
อีกูเอามาไหมอ่ะ
อีกูคืออะไร
ก็นี่ไงบ้านคน
เออเออเออก่อนแล้วแต่ผมถึงจะวาดสิ
ออมสินขอดูอย่างไหน
อ้าวปิดแล้ว
อันนี้คือเลือกการ์ดให้เหมือนกัน
อื มหลายเกมเหรอ
เลือกกิจกรรมถัดไปนี่
อื ม อันนี้ทำอะไรอ๋อให้เปิดมาอันไหนเหมือนกันเงี้ยเหรอ
ใช่ แล้วเขาก็จะปิดแล้วเขาก็จะเปิดตัวนะ
อืมอืมแล้วเขาสลับ อ๋อ
โอเค
จำได้หรือเปล่าเออเก่งนี่หว่าจำได้ด้วยวะ แซดอ๋อต้องสามใบเหรอ
ใช่ มีสามใบถึงจะได้
อืม อืม พอแล้วเด็กๆเล่นเยอะแล้ววันเนี้ยแค่นี้แหละบ๊ายบายปิดได้แล้วออมตัง
บ๊ายบาย